สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทรปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า หลวงพ่อเต่า ตอนจบค่ะ ขอขอบคุณคณะสี่สหายบ้านพัชราภรณ์ที่ได้นำเรื่องนี้กลับมาพิมพ์ใหม่ เพื่อให้พวกเราได้อ่านกันนะคะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์เวลาเช้ามากๆ หยุดวันอาทิตย์1วันค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันต่อเลยดีกว่า ท่านมหาชวนเป็นผู้แจกจ่ายน้ำมนต์หลวงพ่อ ใครต่อใครพากันเข้ามารุมล้อม ส่งภาชนะให้พระพี่เลี้ยงหลวงพ่อเต่า ท่านมหาใช้จอกโลหะใบเล็กๆ ตักน้ำมนต์ในบาตรใส่ขวดหรือขันหรือภาชนะอื่นๆ แบ่งเฉลี่ยให้ทั่วกัน คุณหญิงวาดกล่าวถามท่านมหาชวนเบาๆ ท่านมหาคะ ดิฉันอยากจะขอความกรุณาหลวงพ่อ ให้ท่านทำน้ำมนต์ให้พวกเราเป็นพิเศษจะได้ไหมคะ มหาชวนยิ้มเล็กน้อย เจริญพร อาตมาภาพต้องเรียนถามหลวงพ่อท่านดูก่อน และท่านมหาก็ก้มลงพูดกับหลวงพ่อ หลวงพ่อครับ ท่านผู้มีเกียรติคณะนี้มีความนิยมเลื่อมใสในบุญญาฤทธิ์ของหลวงพ่อ อยากจะให้หลวงพ่อทำน้ำมนต์ให้เป็นพิเศษ หลวงพ่อจะขัดข้องไหมครับ หลวงพ่อเต่าค่อยๆยืดคอออกมาจากกระดอง เงยหน้ามองดูคณะพักสี่สหาย คล้ายกับว่าท่านจะพิจารณาดูด้วยวิถีญาณว่า คนเหล่านี้มีความศรัทธาเลื่อมใสในตัวของท่านจริงหรือไม่ สักครู่ท่านก็มองดูพระพี่เลี้ยงของท่านแล้วสั่นศีรษะช้าๆ มหาชวนยิ้มให้คณะพักสี่สหาย อาตมาภาพเสียใจมากที่หลวงพ่อท่านปฏิเสธไม่ยอมทำน้ำมนต์ให้เป็นพิเศษ เจ้าคุณปัจจนึกยกมือเกาศีรษะ หันมาทำตาเขียวกับนิกร ลูกเขยจอมทะเลนของท่าน แกมันปากเสียเลยทำให้พวกเราอดน้ำมนต์ นายจอมทะเลนขมวดคิ้วย่น เอ๊ะ ผมไม่ได้ไปว่าอะไรท่านนี่ครับ ถูกแล้ว แกไม่ได้ว่าอะไรท่าน แต่แกวิจารณ์ว่าเต่าขนาดหลวงพ่อกำลังน่ากิน พุทโธ นิกรเอตโร ผมหมายถึงเต่าขนาดนี้ ไม่ได้หมายถึงหลวงพ่อเต่า และนิกรก็ก้มลงกราบหลวงพ่อเต่า ยื่นหน้าเข้ามาใกล้หลวงพ่อ หลวงพ่อครับ ยกโทษให้ผมเถอะครับ ผมไม่มีเจตนาที่จะดูถูกดูหมิ่นหลวงพ่อเลยนะครับ หลวงพ่อเป็นชีบานาสงฆ์อย่าถือโกรธเลยครับ หลวงพ่อเต่ายิ้มเล็กน้อยแล้วหดหัวเข้าไปในกระดองตามเดิม นิกรเอื้อมมือเขี่ยข้างกระดอง หลวงพ่อนิมนต์ออกมาก่อนสิครับ ท่านมหาชวนพูดเสริมขึ้น อย่ารบกวนท่านเลยคุณหลวงพ่อท่านจะจำวัด นิกรถอนหายใจหนักๆแล้วทำยังไงพวกผมถึงจะได้น้ำมนต์เอาไปกรุงเทพล่ะครับ หลวงพี่ช่วยอ้อนวอนหลวงพ่อท่านหน่อยสิครับ ท่านมหาอดหัวเราะไม่ได้ อาตมาภาพได้บอกพวกคุณแล้ว ตามธรรมดาหลวงพ่อท่านจะทำน้ำมนต์แจกจ่ายประชาชนวันละ1 บาทเท่านั้น ใครอยากได้เป็นพิเศษก็ต้องอ้อนวอนท่าน บางคนท่านก็ทำให้ แต่โดยมากท่านจะไม่ยอมทำให้ใครเป็นพิเศษเลย พลยิ้มให้ท่านมหาแล้วกล่าวว่า พวกผมก็ไม่มีหวังที่จะได้น้ำมนต์ของหลวงพ่อเต่านะสิครับ ท่านมหาชวนมองดูน้ำมนต์ในบาตร น้ำมนต์นี่ยังเหลืออยู่อีกมาก อาตมาจะให้ไปใช้ เอาไปผสมกับน้ำแก้โรคภัยไข้เจ็บได้สารพัด คุณมีอะไรมาใส่หรือเปล่า พลหัวเราะ ไม่ได้เตรียมเอามาหรอกครับ อาเสียหันควับมาทางเจ้าแห้วแล้วพูดด้วยเสียงอันดัง เฮ้ย เอ็งวิ่งไปที่เรือเอาปี๊บมาใส่น้ำมนต์สักใบเถอะวะ ท่านมหาชวนสะดุ้งโหยง เจริญพร คุณจะเอาไปขายหรือเอาไปกิน เสียงวนยิ้มแห้งๆ เอาไปกินครับ เอาไปกินก็เอาแต่เพียงขวดเล็กๆมาใส่ไป เชื่ออาตมาเถอะคุณ น้ำมนต์หลวงพ่อเต่าเพียงขวดเล็กๆเอาไปผสมกับน้ำตั้ง1 ถัง นิกรถามขึ้นเบาๆผสมน้ำคลองหรือน้ำประปาครับหลวงพี่ ท่านมหาชวนหันหน้ามายิ้มให้นายจอมทะเลน สุดแล้วแต่คุณเถอะ น้ำคลองหรือน้ำประปาใช้ได้ทั้งนั้น เสียงวนถามขึ้นบ้าง หยดน้ำยาอุทัยลงไปนิดหน่อยได้ไหมครับจะได้กินแก้ร้อนในกระหายน้ำไปในตัว คุณหญิงหันมาทำตาเขียวกับกิมหงวน แกนี่ปัญหามากจริงแฮะอย่าซักถามอะไรท่านโดยไม่จำเป็นเลยนะ แล้วท่านก็หันมาทางเจ้าแห้ว ไปที่เรือเดี๋ยวนี้เอาขวดเปล่ามาให้ข้าสักใบจะได้ใส่น้ำมนต์หลวงพ่อเต่าเอาไปกรุงเทพ เจ้าแห้วรับคำสั่งคลานออกไปจากโบสถ์ ต่อจากนั้นท่านมหาชวนก็แจกจ่ายน้ำมนต์หลวงพ่อให้กับพุทธมามกะชนผู้เลื่อมใสศรัทธาในบุญยฤทธิ์ของหลวงพ่อเต่า ประชาชนต่างย่อยๆกันลาหลวงพ่อเต่าและท่านมหาชวนกลับบ้าน ตลอดเวลาที่ผ่านนี้ ดร.ดิเรกเต็มไปด้วยความประหลาดใจอย่างใหญ่หลวง นายแพทย์หนุ่มบอกตัวเองว่า เต่าตัวนี้น่าจะเป็นมนุษย์ที่กลายร่างเป็นเต่าดังที่ร่ำลือกัน เพราะเต่าธรรมดาจะไม่รู้ภาษาคนเลย หลวงพ่อเต่าพยักหน้าได้ สั่นศีรษะได้ และการทำน้ำมนต์ก็ทำเหมือนกับภิกษุสงฆ์ที่เป็นพระอาจารย์ เต่าทั่วๆไปจะทำอย่างนี้ไม่ได้เป็นอันขาด เขาอยากจะคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสายตาของเขา มันน่าจะเป็นความฝันมากกว่าความจริง อย่างไรก็ตาม เท่าที่เขาได้เล่าเรียนวิชาแพทย์มา เขารู้ว่าเต่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานประเภทกระดูกสันหลังขนานกับพื้นดิน ในวิชาแอนนาโตมีหรือกายวิภาคศาสตร์ เต่าเป็นสัตว์ที่ห่างไกลจากมนุษย์มากมาย เซลล์ต่างๆของเต่าเลวมาก จำพวกเดียวกับกบ คางคก หรือเขียด แต่เต่าอาจจะมีความรู้สึกทางสมองดีกว่าสัตว์เลื้อยคลานบางชนิด เป็นต้นว่าสัญชาตญาณต่างๆ ดร.ดิเรกไม่อาจจะเข้าใจได้ว่า ทำไมคนจึงกลายเป็นเต่าไปได้ และไม่เคยปรากฏว่ามีนักวิทยาศาสตร์คนใดในโลกเปลี่ยนแปลงร่างกายของคนให้กลายเป็นสัตว์ไปได้เลย เขาอดรนทนไม่ได้ก็หันมากระซิบถามนายพัชราพรเบาๆ เฮ้ย ฝรั่งงงไปหมดแล้ว แกช่วยอธิบายให้กันเข้าใจหน่อยเถอะวะ ทำไมคนจึงกลายเป็นเต่าไปได้ พลหัวเราะฮือๆ ก็แกเข้าใจว่าอย่างไงเล่า ดร.ดิเรกยักไหล่พร้อมกับแบมือทั้งสองข้าง กันไม่อาจจะเข้าใจอะไรได้เลย และไม่กล้าสันนิษฐานด้วย โอ้ ฝรั่งเป็นงง พลว่า กันก็อยากจะเข้าใจเหมือนกับคนอีกหลายร้อยหลายพันคนที่เขาเข้าใจกันว่า หลวงพ่อเต่าคือสามเณรทองสุขที่หายไปจากวัดเพราะแก่กล้าวิชา ไสยศาสตร์ นายแพทย์หนุ่มพูดเบาๆ พลพยักหน้า ถูกแล้ว แกก็ยอมรับว่า แกเคยเห็นความศักดิ์สิทธิ์ของพวกโยคีในอินเดียมาแล้วนี่นะ หลวงพ่อเต่ากลายร่างจากคนเป็นเต่าก็ด้วยอำนาจไสยศาสตร์นี่แหละ ดร.ดิเรกถอนหายใจเฮือกใหญ่ กันเห็นจะต้องค้นคว้าหาความรู้ในเรื่องวิชาไสยศาสตร์เป็นการใหญ่ ไสยศาสตร์เป็นวิชาเร้นลับมาก ไสยศาสตร์ทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ ไสยศาสตร์ย่อมเหนือกว่าศาสตร์อื่นๆ แต่ทว่า ไสยศาสตร์เรียนได้ยากมากเพราะไม่มีตำราและหลักวิชา นิกรพูดเสริมขึ้น เรียนกับกันก็ได้นี่หมอ กันพอจะสอนแกได้เกี่ยวกับคาถาอาคมอยู่ยงคงกระพันยิงฟันไม่กลัวใครทำเสน่ยาแฝดณหน้าทองลิ้นสาลิกาเสกโต๊ะเก้าอี้เข้าท้องคน กันมีความชำนาญพอใช้ได้ นายแพทย์หนุ่มทำตาปริบๆคนเขาจะพูดกันหมาอย่าเสือกหน่อยเลยวะ น้อยอุตส่าห์คุยกับไอ้พลเบาๆแล้วแกยังเสือกได้ยิน นิกรหัวเราะชอบใจ ก็นั่งอยู่ใกล้กันแค่นี้นี่หว่า ในเวลาเดียวกันนี้เองท่านผู้ใหญ่ทั้งสามกำลังสนทนากับท่านมหาชวนอย่างเพลิดเพลิน ท่านมหาได้เล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเต่า ซึ่งท่านเองก็ไม่ได้เชื่อถืออย่างงมงายไร้เหตุผล แต่บุญญฤทธิ์และอิทธิปาฏิหาริย์อันไม่น่าจะเป็นไปได้ ประกอบกับสิ่งแวดล้อมและเหตุผลอื่นๆอีกหลายประการ ทำให้ท่านมั่นใจว่า หลวงพ่อเต่าคือสามเณรน้อยที่หายไปจากวัด คุณหญิงวาดร้องไห้กระซิกกระซิกยกหลังมือเช็ดน้ำตา ท่านก้มลงมองดูหลวงพ่อเต่าด้วยความสงสารแล้วท่านก็ร้องไห้โฮ อ้าว เจ้าคุณประสิทธิ์อุทานดังๆร้องไห้ทำไมคุณหญิง คุณหญิงวาดสะอื้น <laughs> ดิฉันสงสารหลวงพ่อเหลือเกินค่ะ โถดูสิคะ ท่านนอนนิ่งเฉยน้ำตาไหลพราก คงจะสงสารตัวเองที่มีเวรกรรมต้องกลายร่างเป็นเต่า <laughs> เพราะทดลองวิชาของท่านถึงได้เป็นเช่นนี้ ไม่ผิดอะไรกับหลวงพ่อวัดกระบุงทะลุที่กลายร่างเป็นจระเข้ พูดจบท่านก็หันมาทางนิกรหลานชายของท่าน แกก็เหมือนกันนะกร ชอบเล่นคาถาอาคม บางทีก็นั่งเข้ายานเพ่งกสิณหัดวิปัสสนาอยู่จนดึกจนดื่น ระวังให้ดีแกจะกลายเป็นเต่าเหมือนหลวงพ่อ นิกรอมยิ้ม ดีสิครับไม่ต้องทำอะไรว่ายน้ำเล่นเพลินๆตลอด การสนทนาสิ้นสุดลงเมื่อเจ้าแห้วเดินเข้ามาในโบสถ์ ในมือขวาถือขวดวิสกี้เปล่าหนึ่งขวด เจ้าแห้วทรุดตัวนั่งคลานเข้ามาหาท่านมหาชวนแล้วส่งขวดให้ท่าน รับประทานขอเต็มๆหน่อยนะขอรับหลวงพี่ รับประทานผมคิดว่าโรคเรื้อรังของผมคงจะหายเด็ดขาดในคราวนี้ เจ้าคุณปัจจนึกกล่าวถามทันที เอ็งเป็นโรคอะไรวะ เจ้าแห้วยิ้มอายๆรับประทานโรคอย่างว่านั่นแหละขอรับ รับประทานเป็นมาตั้งแต่อายุ18รับประทานทั้งยาฉีดและยาหม้อไม่หายขาดได้เลย รับประทานบางทีความวัวยังไม่ทันจะหายความควายก็เข้ามาแทรก รับประทานเป็นซะเรื่อย หน้าร้อนอย่างเงี้ยรับประทานค่อยยังชั่วหน่อย แต่หน้าหนาวทรมานเหลือเกิน เจ้าคุณปัจจนึกอดหัวเราะไม่ได้ จำไว้เถอะ ความสุขที่ได้รับน่ะมันเกิดขึ้นชั่วประเดี๋ยวประดาวเท่านั้น แต่ความทุกข์ทรมานและความรันทดใจมันเกิดขึ้นแรมปีทีเดียว เสียงหวนพูดเสริมขึ้น คุณอาก็ยังไม่หายไม่ใช่เหรอครับ เจ้าคุณทำคอย่น หายแล้วโว้ย กิมหงวนเอียงคออมยิ้ม หายทำไมคุณอาไม่ทานสาเกเชื่อมล่ะครับ เจ้าคุณปัจจนึกทำตาโตเท่าไข่ห่าน ท้องข้าเสียไม่ถูกโรคกับสาเก กินเข้าไปทีไรท้องร่วงทุกที ไม่ใช่ว่ากินไม่ได้เพราะแสลงโรคพันนั้น คุณหญิงวาดหัวเราะทั้งน้ำตา เจ้าคุณทั้งสองน่ะต่างก็เป็นโรคทานสาเกหรือปลากระเบนไม่ได้ด้วยกันทั้งนั้น อย่ามาพูดดีเลยดิฉันรู้หรอกค่ะ ท่านมหาชวนอมยิ้มส่งขวดที่บรรจุน้ำมนต์ประมาณครึ่งขวดให้เจ้าคุณประสิทธิ์แล้วกล่าวว่า เจริญพร อาตมาตักให้หมดบาทเลย ขอรับรองว่า เจ้าคุณหรือใครเป็นโรคอะไร ถ้าได้รับประทานน้ำมนต์นี้จะหายขาดเป็นปลิดทิ้ง ชั่วเวลา 2-3 วันเท่านั้น เจ้าคุณประสิทธิ์ยกมือไหว้พระพี่เลี้ยงหลวงพ่อ ขอบคุณครับ วิธีใช้ต้องทำยังไงบ้างครับท่านมหา มหาชวนว่า ก็ควรจะจุดธูประลึกถึงหลวงพ่อ และอธิษฐานให้หายจากโรคนั้นๆ อาตมาภาพขอบอกว่า ศรัทธานั้นสำคัญกว่าสิ่งอื่น ถ้าไม่เลื่อมใสหรือไม่เชื่อถือ น้ำมนต์นี้ก็คือน้ำเปล่าๆ ไม่มีความหมายอะไรเลย คุณหญิงวาดพูดเสริมขึ้น เชื่อสิคะท่านมหา เราอุตส่าห์มาจากกรุงเทพก็ด้วยศรัทธาเชื่อมั่นในความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเต่า ท่านมหาชวนยิ้มอย่างใจดี ก้มลงมองดูหลวงพ่อแล้วกล่าวกับคณะพักสี่สหาย หลวงพ่อท่านจำวัดสบายแล้ว ถึงเวลาที่อาตมาภาพจะต้องขอเชิญท่านไปที่สระ ท่านจะได้พักผ่อนตามสบาย เจ้าคุณประสิทธิ์ว่า ถ้าอย่างนั้นพวกผมก็ถือโอกาสกราบลาท่านมหาล่ะครับ ได้น้ำมนต์แล้วดีใจเหลือเกิน บางทีน้ำมนต์ของหลวงพ่อเต่าคงจะช่วยให้คุณหญิงของผมมีจิตใจผ่องแผ้วขึ้นบ้าง หมู่นี้อากาศร้อน คุณหญิงแก่ๆบ่นสักหน่อย พอตื่นนอนก็บ่นว่าใครต่อใครไปจนค่ำ คุณหญิงคอนควาบ ก็ดิฉันเป็นแม่บ้าน มันมีเรื่องให้บ่น จะไม่ให้บ่นยังไงกัน คนของเราน่ะ แต่ละคนมันใช้ไม่ได้ ดิฉันก็ต้องบ่นต้องด่า และท่านก็ยิ้มให้มหาชวน คุณหญิงก้มลงกราบท่านมหาด้วยความเคารพ ดิฉันกราบลาละเจ้าค่ะ สวัสดีคุณหญิง ขอให้อายุวันโนสุขขังพลัง เจริญพร กิมหงวนนึกอะไรขึ้นมาได้ก็ร้องขึ้นดังๆ พวกเรายังไม่ได้บริจาคเงินบำรุงวัดเลย หลวงพี่ครับ น้ำมนต์ในขวดเนี่ยคิดเท่าไหร่ครับ ท่านมหาหัวเราะ เจริญพร น้ำมนต์ของหลวงพ่ออาตมาไม่เคยจำหน่ายเป็นมูลค่าให้แก่ผู้ใด แต่ใครจะมีศรัทธาบริจาคทรัพย์บำรุงวัดก็สุดแล้วแต่ และไม่ได้มีกะเกณฑ์มากน้อยอย่างไร กิมหงวนมองดูเพื่อนเกลอของเขา เฮ้ย บริจาคทรัพย์บำรุงวัดเถอะพวกเรา ศาสนาเราจะยั่งยืนอยู่ได้ ก็เพราะพุทธศาสนิกชนช่วยกันทนุบำรุง กันยินดีสละเงิน1,000 บาทบำรุงวัดบ้านไร่ อย่างน้อยกันก็ได้ชื่อว่ากันมีส่วนได้บำรุงพระพุทธศาสนาเหมือนกัน กิมหงวนล้วงกระเป๋ากางเกง หยิบซองธนบัตรออกมา นับธนบัตรใบละ100 บาทรวม10 ฉบับ ส่งให้ท่านมหาชวน นี่ครับหลวงพี่ ผมบริจาคเงินบำรุงวัด 1,000 บาท ท่านมหามองดูอาเซียอย่างชื่นชม ถ้าท่านผู้ดีมีเงินอย่างคุณ มีจิตศรัทธาอย่างนี้ อาตมาภาพเชื่อเหลือเกินว่า พระพุทธศาสนาของเราจะไม่มีวันสิ้นสูญหรือทรุดโทรมลงไป ขอให้อานิสงส์แห่งกุศลผลบุญนี้ตอบสนองคุณ ให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งเถิด เสี่ยงหวนยิ้มแป้น ส่งธนบัตรใบละ100ให้ท่านมหาอีกปึกหนึ่ง เอาไปอีก1,000ก็แล้วกันครับ <laughs> เรื่องทำบุญผมไม่ยอมน้อยหน้าใครหรอกครับหลวงพี่ เราเป็นคนไทยภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา เราต้องช่วยกันทนุบำรุงพระศาสนาไว้ เจริญพร คุณคิดถูกแล้ว การทำบุญบำเพ็ญกุศลก็เปรียบเหมือนกับว่า เราสะสมเสบียงไว้ชาติหน้า ผลกรรมนั้นย่อมตอบสนองเราเสมอ สมดังที่พระบรมศาสดาของเราได้ตรัสไว้ว่า บุคคลทำดีย่อมได้ดี และทำชั่วย่อมได้ชั่ว เสียงหวนยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ แล้วส่งเงินให้ท่านมหาอีก1,000 บาท เอาอีก1,000ก็แล้วกันครับ สำหรับ1,000นี้ผมถวายหลวงพี่เป็นส่วนตัว หลวงพี่พูดน่าฟังมาก ท่านมหาหัวเราะ เจริญพร เงินไม่มีความหมายอะไรสำหรับอาตมาหรอก อาตมาไม่อาจจะรับไว้ได้ อ้าว ก็ผมมีใจศรัทธาถวายหลวงพี่นี่ครับ ท่านมหาสั่นศีรษะ อาตมาภาพปลงตกเสียแล้วคุณ แต่ว่าอาจจะเป็นความรู้สึกของคนที่โง่เขลาเบาปัญญาอย่างอาตมาก็ได้ อาตมาเคยเป็นพ่อค้าเป็นนักธุรกิจที่ทำงานตัวเป็นเกลียวเพื่อหาเงิน ในที่สุดอาตมาก็เห็นว่า เงินคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้สัตว์มนุษย์ทั้งหลายมีความดิ้นรนทะเยอทะยานอยากได้จนไม่มีความสุข บ้างก็ติดคุกติดตารางเสียผู้เสียคนเพราะเงินนี้ อาตมาก็เลยตัดใจบวชเป็นพระในพระบวรพุทธศาสนา ไม่ยอมแตะต้องเงินอีกเลย ซึ่งช่วยให้อาตมามีความสุขอันแท้จริง เจริญพร อาตมาจำต้องปฏิเสธไม่อาจจะรับเงิน1,000 บาทของคุณไว้ได้ กิมหงวนยิ้มเล็กน้อย ถ้าอย่างนั้นผมขอถวายวัดครับหลวงพี่ ท่านมหาชวนหัวเราะ อาตมายินดีรับไว้เพื่อบำรุงวัดตามความประสงค์ของคุณ พูดจบท่านมหาก็เอื้อมมือรับเงิน1,000 บาทมาจากกิมหงวน ต่อจากนั้นเจ้าคุณประสิทธิ์กับเจ้าคุณปัจจนึกและคุณหญิงวาดก็บริจาคทรัพย์บำรุงวัดอีกคนละ 1,000 บาท พลพัชราภรณ์500 บาท ดร.ดิเรก500 บาท และเจ้าแห้ว100 บาท เจ้าคุณปัจจนึกหันมามองดูลูกเขยจอมทะเล้นของท่าน ว่ายังไงก่อนแกจะบริจาคบำรุงวัดสักเท่าใด นิกรนิ่งคิด ผมกำลังคิดอยู่เดี๋ยวนี้แหละครับว่า ผมเองไม่ใครจะได้ทำบุญสุนทานกับใครเหมือนกับหนุ่มๆสาวๆโดยมากในสมัยนี้ ที่เกือบจะหันหลังให้พระพุทธศาสนา ผมควรจะบำรุงวัดสักเท่าใดดีครับ เสียงหวนพูดโพล่งขึ้นทันที จะต้องคิดเอาตะวักตะบวยอะไรวะถวายวัดสัก1,000 บาทก็แล้วกัน นายจอมทะเลนทำตาปริบๆอ้าว1,000 บาทก็1,000 บาท พูดจบเขาก็ล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบซองธนบัตรออกมาแล้วก็มองดูหน้าเสี่ยหงวน ขอยืมตังกันสักพันเถอะวะ อาเสี่ยแยกเขี้ยว ทำบุญเขาไม่ยืมเงินกันหรอกเว้ยไอ้เวร น่ากันไม่ได้เอาเงินติดตัวมามีอยู่ในกระเป๋าเนี่ยบาทเดียวเท่านั้น ขอยืมก่อนเถอะกลับไปถึงบ้านกันจะใช้ให้ เสียงหัวเราะของคณะพักสี่สหายดังขึ้นพร้อมๆกัน คุณหญิงวาดมองดูหลานชายของท่านอย่างเวทนา แกมาสุพรรณทั้งทีมีเงินติดตัวมาบาทเดียวเท่านั้นหรือไอ้กร นี่กรยิ้มแห้งๆมีมา3 บาทครับซื้อปลาท่องโกไปบาทหนึ่งฝรั่งดองอีกบาทหนึ่งเลยเหลือบาทเดียว <laughs> และนิกรก็หันมายิ้มให้อาเซีย ขอยืม1,000 บาทเถอะวะ กิมหงวนอดหัวเราะไม่ได้ ขอยืมน่ะได้แต่ว่าต้องใช้นะเว้ย ฉันจำได้ว่าแกยืมเงินฉันไปหลายร้อยครั้งแล้วไม่เคยใช้เลย พูดจบเสียงหวนก็ล้วงกระเป๋ากางเกงอีกข้างหนึ่งหยิบธนบัตรใบละ100 บาทปึกเบ้อเริ่มออกมานับส่งให้นิกร1,000 บาท อ้าวเอาไป ทีหลังออกจากบ้านหัดพกเงินซะบ้างสิ นิกรยิ้มแย่ๆส่งเงินให้ท่านมหาชวน นี่ครับหลวงพี่ ผมขอบริจาคเงินบำรุงวัด 1,000 บาท ท่านมหาลุกขึ้นเดินไปทางตู้หน้าพระประธานสักครู่ก็ถือสมุดปกแข็งเล่มหนึ่งกลับมานั่งลงในระหว่างคณะพักสี่สหาย อาตมาภาพจำต้องขอให้พวกท่านลงนามและจำนวนเงินที่บริจาคลงในสมุดเล่มนี้ด้วย เพื่อความบริสุทธิ์ใจของอาตมาซึ่งเป็นผู้รักษาเงินบำรุงวัด เราจำเป็นต้องมีบัญชีแสดงการรับจ่ายโดยถูกต้อง และบัญชีนี้จะต้องให้หลวงพ่อได้ดูเสมอ ต่างคนต่างลงชื่อและจำนวนเงินที่บริจาคลงในสมุดนั้น บรรดาพระภิกษุซึ่งนั่งอยู่ห่างๆต่างมองดูคณะพักสี่สหายอย่างชื่นชมในศรัทธาอันกล้าแข็ง โดยเฉพาะอาเสี่ยกิมหงวนซึ่งบำรุงวัดถึง 3,000 บาท เมื่อทุกคนลงนามเรียบร้อยแล้วท่านมหาชวนก็นำสมุดไปเก็บ ต่อจากนั้นคณะพักสี่สหายก็กราบพระประธานและท่านมหาชวนด้วยจิตใจเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ถ้ามีโอกาสว่างพวกเราจะมาที่วัดนี้อีกค่ะ คุณหญิงวาดพูดยิ้มยิ้ม ดิฉันต้องกราบลาละค่ะหนทางมันไกลมาก เจริญพร ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญเถิด ครั้นแล้วท่านมหาก็อุ้มหลวงพ่อเต่าลุกขึ้นเดินนำหน้าพาคณะพักสีสหายและพระภิกษุอีก5 รูปออกไปจากโบสถ์ ที่สระน้ำข้างหอระฆัง ท่านมหาชวนได้อุ้มหลวงพ่อเต่าลงไปในสระนั้น มีเต่าและตะภาพน้ำหลายตัวว่ายวนเวียนอยู่ไปมา หลวงพ่อคลานลงไปในน้ำแล้วดำหายไป เจ้าคุณประสิทธิ์กล่าวกับพรรคพวกของท่าน ไปพวกเรากลับกันสักทีจะได้ไปแวะเที่ยวเมืองสุพรรณกัน สองเจ้าคุณเดินนำหน้าพาคุณหญิงวาดกับพลนิกรกิมหงวนและดร.ดิเรกกับเจ้าแห้ว ผ่านบริเวณวัดตรงไปยังเรือนวลละออซึ่งจอดเด่นอยู่ทางหน้าวัด กิมหงวนหันมาร้องเรียกนิกร เฮ้ยไม่ไปเหรอ นิกรโบกมือแล้วร้องตะโกนมา เดี๋ยวเดี๋ยวกันตามไป บรรดากะลาสีและพนักงานประจำเรือนวลละออที่นั่งพักผ่อนอยู่ในบริเวณวัด และเห็นพวกเจ้านายกลับมาเขาก็รีบพากันไปที่เรือโดยด่วนเพื่อประจำหน้าที่ของตน อาเสี่ยกิมหงวนยกมือเท้าสะเอวมองดูในท้ายเรือของเขา เตรียมออกเรือเว้ย พวกแกกินข้าวกินปลากันหรือยังล่ะ ชายกลางคนมองดูกิมหงวนอย่างเกรงกลัวและตอบอย่างนอบน้อม เรียบร้อยแล้วครับ คณะพักสีสหายพากันลงในเรือยนต์ปิกนิกลำใหญ่ พวกชาวบ้านหลายสิบคนต่างเข้ามายืนรวมกลุ่มออกกันอยู่ริมตลิ่ง ทุกคนรู้ดีว่าชาวพระนครกลุ่มนี้จะต้องเป็นผู้มียศถาบรรดาศักดิ์และมีฐานะมั่งคั่ง เรือนวลละออเตรียมพร้อมที่จะออกเดินทางได้แล้ว เสียงเครื่องยนต์ถูกสตาร์ทขึ้นเบาๆ คุณหญิงวาดยืนอยู่บนดาดฟ้าเรือบนกระปอดกระแปดที่นิกรมัวเพลินอยู่ที่สระน้ำ เสียงหวนบอกนายท้ายเรือของเขาให้ชักแตรเรียกนิกร เสียงแตรลมดังกังวานก้องแม่น้ำ นิกรวิ่งหน้าเหลอตรงมาที่เรือนวลละออโดยเร็ว ในมือของเขามีถุงกระดาษใบหนึ่ง นายจอมทะเลนเพ่นแผลวลงมาในเรือแล้วขึ้นบันไดไปบนดาดฟ้ายิ้มให้พรรคพวกของเขา มัวแต่ทำอะไรอยู่วะ คุณหญิงดุ ประเดี๋ยวแม่ทิ้งไว้ที่นี่ซะหรอก นิกรหัวเราะ คุยกับท่านมหาเพลินไปครับ ทิ้งผมไว้ผมกลับเรือเมก็ได้ เรือเมจากสุพรรณไปกรุงเทพมีเดินเสมอ เจ้าคุณปัจจนึกกล่าวถามนิกรเบาๆ นั่นห่ออะไรวะ นายจอมทะเลนรีบซ่อนไว้ข้างหลัง ของขวัญครับ หลวงพี่ท่านให้ผมเอาไว้เป็นที่ระลึกแห่งการมาเที่ยววัดบ้านไร่ พลยืนอยู่ข้างหลังนิกรกระชากถุงกระดาษเอามาเปิดออก แล้วเขาก็สะดุ้งเฮือกเมื่อแลเห็นเต่าตัวหนึ่งอยู่ในถุงนี้ เฮ้ย เสือกเอาหลวงพ่อมาทำไม คุณหญิงวาดอ้าปากหวอ ยกมือทาบอก ตายแล้วไอ้กอนอนิจจังทุกขังเอ๋ย แกนี่ช่างไม่กลัวนรกซะบ้างเลยเอาท่านมาทำไมฮะ ท่านเป็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า ท่านก็ต้องจำพรรษาอยู่ที่วัด นายจอมทะเลนยิ้มแห้งๆ ไม่ใช่หลวงพ่อหรอกครับคนละตัว ผมเห็นว่าขนาดกำลังกินก็เลยขอท่านมาหามาตัวหนึ่ง คุณหญิงวาดกลืนน้ำลายเอือกเดินเข้ามาแย่งถุงกระดาษจากมือพลเปิดออกดู แล้วท่านก็ทำตาเขียวกับนิกร ไอ้จังไรเอาไปคืนเดี๋ยวนี้ ใจคอของแกน่ะจะกินได้ลงคอเชียวหรือ คนเขาสงสารเขาเอามาปล่อยแต่แกกลับจะเอาไปกิน นิกรหัวเราะ ไอ้แห้วมันกระซิบบอกผมว่าแกงแบบแกงคั่วใส่ลูกมะอึกนิดหน่อยกินอร่อยพิลึก เจ้าแห้วเย็นว่าไปหมดทั้งตัว ว่า รับประทานผมพูดเปรยๆเท่านั้น รับประทานผมไม่ได้แนะนำให้ขโมยเต่าในวัดนี้นี่ขอรับ คุณหญิงวาดเดินเข้ามาส่งถุงให้เจ้าแห้วและยกมือตบหน้าเจ้าแห้วเสียงดังฉาด ไอ้ระยำเอาไปปล่อยที่สระเดี๋ยวนี้ โธ่เดี๋ยวแม่ถีบตกน้ำเลย ของอื่นถมไปไม่กินจำเพาะเจาะจงจะกินเต่า เร็วเอาไปคืน เจ้าแห้วทำหน้าเหมือนกับจะร้องไห้รีบเดินลงไปข้างล่างทันที คุณหญิงวาดด่าพึมพำใน5 นาทีนั้นเองเจ้าแห้วก็กลับมาที่เรือใบหน้าของเจ้าแห้วบอกบุญไม่รับ นวลละอออำลาวัดบ้านไร่แล้วเดินทางบ่ายหน้าไปยังจังหวัดสุพรรณบุรี คณะพักสีสหายนั่งรวมกลุ่มกันอยู่ที่ดาดฟ้าหัวเรือวิพากษ์วิจารณ์กันถึงหลวงพ่อเต่าตลอดเวลา เรื่องราวของหลวงพ่อเต่าก็ดำเนินมาถึงตอนจบแล้วนะคะ ติดตามรับฟังตอนต่อไปได้ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ